มาเลยลงมาหนักๆเลย
จอนนี่ลำเพลินofficial สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปอีกคลิปหนึ่งค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ญาติกันแล้วพี่น้อง <laughs> เหตุเกิดเหตุด่วนอีกแล้วพี่น้อง
มันมันเสียงมันอะมัน
เอามานี่ก่อนแป๊บนึงจะบอก
เอาไหมเอาไหม
จะบอกแม่ FC ก่อน
เอาไหมเอาไหมเป็นไง
เอาคือเสาไล่ล่ะบอกว่าหันขึ้นไล่อยู่
เอาไหมได้แล้วแซงมานั่ง
บัวแบตมาสิเบิด
นั่งลง มันบ่หมดมันมีไฟอยู่
อูผู้ใดล่ะนี่อูนชาวหมูติ
สาวหมูเนาะ
ไหนฮะเอา
ไอ้เกิดไม่ทันสมัยคนไทยเริ่มหนุ่ม
เออ
หุ่นจึงเตี้ยเขาก็ชีวิตเขาเนาะ
เออ
จึงเตี้ยตรงสาวไม่นิยมควงแขน เขาสอบเขาชอบคนสูง
แป๊บนึงแป๊บนึงอะไรครับเปล่า
ส่วนสัตว์สมาร์ทเป็นแม
ใส่คนสูงคนสูงขึ้นไป
น ใจคนเกรนเกรนอยากอายเสียใจเลยมา จะเดินไปไหน
เอาทั้งไหนคือเขินสิว่าเขินนี่ยัง
ใครเอ็นก็เอินบักเตีย
อุ้ยตายแล้ว
คำก็เตียสองคำก็เตียสินา
เอาสัว
เป็นตัวตลก ให้เขาล้อเลียนเฮฮา น้อยใจหนักหนา เกิดมาไม่สูงเหมือนพี่วาน
เจ้าของใส่เกิดเขาว่าสูงซ้ำเขาเห็นมาลองเพลงใส่เขาให้หยัง
เขาบอกเขาแค่เอาค่ะ
ลองเพลงใส่อีกกอบได้ว่างั้นนะ
นางเป็นคนเตี้ยคือไอ้มาเสียกับเจ้าคนเด่น
คือสิบ่ท่านดอกเนอแต่สมัยอันโนมันงัวแดงนั่น
โอ้ยทันอยู่เด้อ ทันบอกทุกวันเขาก็กินนมงัวแดงไม่ใช่เหรอแม่ เออ
เออเหมือนเดิมนี่เสียง
บอกค่ะก่อน
รอบที่สามแล้วนี่คุณโม
เดี๋ยวเอาไว้สมิก่อนด้วยครับพี่น้อง
รอบที่สามแล้วนะอันนี้คือเริ่มใหม่แล้วนะ
รอ รอติดตาม
เอายังไม่ลงเออยังไม่ทันลงคลิปบอกอยู่นี่
รอบที่สามแล้วเม
ไล่สดบอกเอาไก่น้องทักทายแฟนเพลงตัว
เอาขึ้น
จะเป็นหยังเนาะ
โยนไปเลยคุณ
อันนี้ไล่ทางไหนนี่
ไล่ทั้งเฟซ
ทั้งเฟส
ทั้งเพจเหรอไล่ทั้งเพจ
เออทั้งเพจ
นี่ไง
เสียงคือหาย
อุ้ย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 
คนไหนนอนดีมานี่ก็ได้
แก่แม้แต่ ทัวร์จะลง
ไล่ไล่สดอยู่ได้เห็นแก่เลยล้วนลงกับหมองเด้แบบว่า
กันไฟตอนไหนอุ้ยคอยไปเก็บที่นอนก่อน
บาสคนคือเบิ่งหลายแต่ว่า
ลงและบ่
หลอดสองหลอดสามเสียงหายห้อง
ยืนค่อยท่า
ยายช่วยยายช่วยจะแจ้งหาแล้ว
แห้ง โอ้ยจบแล้ว
ยืนค่อยท่าอยู่นี่ยังก็โอ๊ะจือบ่ได้
ป้าเปาบอกว่า
มื้อนี้น่ะคือข่าวแท้เพิ่นเซาไข่นะเพิ่นก็ข่าวเด้พี่น้อง
บ่ทาทาครีมแม่แม่บอกว่าให้ทา
แสงนั้นคือออกนะซิวแตกบ่
แม่แม่บอกว่าให้ทาครีมในเวลาอาบครีม
ผู้ดีขึ้นกว่าเก่าคือเป็นแบบใสๆขึ้นซั้นเดะ
คนมาหลายแล้วจ้ะพี่น้อง
คนเหลือมาไป
แมนพอเห็นที่เขาอันพอโจทย์ใส่ลงกลุ่มในกลุ่มหมอลำ
มาแล้วบ่
เน็กหนาก็ดูสัตว์
มาแล้ว
ไปแต่งหน้ากันเถอะ
อย่าพึ่งพูดเล่นเฉยๆ
อันไหลค่ะแต่งเวลานี้เบิ่งแดดเปรี้ยงปังคัก
เอาคือปิดพัดลมซุ่มเฮา
มันไฟมันโบมาแหมพัดลมจะได้ถูกสี ตอนนี้โอ๊ย
ละหุ่นบ่สู
แต่กะสีคือสีหอมคักนี่แหละสุด
งสาวมองเว้น
ผู้ใด
โอ้เตะไปไลฟ์ข้างไลฟ์เนี่ยดาวกระดาษ เราคือนี่แต่มันก็แหงไว้อยู่ในแหงเบิร์ดเลยเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อแรงอย่าลืมมาหากันเด้อ
มาเด้อครับเด้อมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้ทีมงานกำลังใจ
แมน
พี่ๆทุกคนในวงแล้วก็มาให้กำลังใจน้องมานะนะครับน้องมานะกับบ่มีหยังฝากตอนพี่น้องนอกจากเสียงหลอกเสียงล่ำนะครับความหักความแพงพ่อแม่พี่น้องที่มอบให้ขอบคุณมาลัยน้ำใจทุกบาททุกสตางค์นะครับที่มอบให้น้องมานะนี่มือนี้ได้มาล่ำสมุนสำหรับคุณสำหรับงานในมือนี้กันละกันล่ำให้พี่น้องฟังจะก่อนหนึ่งกันละกันเต้ยกันจบเกมกันไปเลยพี่น้อง
อันยาวบัดนี้ <laughs> เขาบอกเขาบอกขึ้นมันมันเขาคือหมอลำเสียงเดี๋ยวน้อยนะเขาบอกคือหมอลำก่อนเดี๋ยวจะได้พี่น้องบอกคือ
เอาเขาก็เป็นหมอลำซิ่งเนาะเขาก็นี่แม่
หมอลำสิ่งเนาะอุ้ยบอกคือคัก
ควรขึ้นไว้จังไหนวะ
<laughs>
ลืม
เอาคุณ
สิเป็นจังใดขอบคุณที่แฟนยอยอง ช่วยกันประคองต้อนรับผมนี่นานนานๆกราบลงวอนแฟน ทั่วแดนเอาเสียงขับขานมอบหากอีกคนเด้อท่าน มานะมากับการ แฟนนั้นอุ้มชู
สะออนเสียงเนาะเสียงเต็มตลอด
ลาคอยแฟนย่อย่องให้ซอยกันหมายมองย้ำผมลองนอกเขาทางลาขอวอนที่พาคุณอาจารย์ที่ซอยคำยามลำลองให้มวนหูลาครูบิดามารดาให้ซอยหน่วยคู่ลำนะน้ำเสียง เอ่ยสำเนียงไปย้ำใด ให้มวนลายยามลำลอง
อุ้ยมาหอมปลาแดกแท้ ปลาแดกปลาแดกใส่เนาะ
ฝากเสียงลำทุกถ้อยคำทุกวาจา จากผมนี่นะฝากไปให้แฟนชม ฝากมิตรรักแฟนๆทุกชมลม ให้ชื่นชมตัวผมนี่นานๆ หนุ่มบ้านนานำพาส่งเสียงลอยไป ขอมาลัยจากแฟนผู้มาชม เสียงไม่หวานขอฝากไว้อีกคนบ่าวหน้ามนต์ขอเป็นหลานท่านเด้อแฟ
ร้านมวนบอจพี
น เอาไว้เส้นก็น้องพี่น้อง ทำงานทำการน้ำมูเนี่ยครับไปหอดใส่แล้ว
เออ เออ
อ่างแต่ว่าอยู่ไกลมาน่ะที่ไทยมือใดก็ได้ก็บ่แม่นล่ะโน
อืม
เอา
เออนั่นโอม <laughs> คือสิให้อมก็สิมาเว้าดูเด้เนาะ
ผมว่าเฮาเว้าเสียดาย
ร้านแสบหนูปี
นอนในเทิงรถ
เพิ่นพากันไปนอนใส่
เมื่อคืนนี่หนาวแรงเพิ่นเปิดแอร์ให้นอนหนาวบ่หนาวคักเนาะ
สาวจินตลาเพิ่นก็มาถ่ายคลิปแล้วเนาะเพิ่นก็ได้
รถผู้รถพ่อโก้รถรวม
เอาบอก คือว่า ฟัง
ยามนั้นก็ว่ายามนั้นก็จ่มว่าบ่มีคนเบิ่งบ่มีคนติดตามก็แนวเพิ่นบ่ถ่ายคลิปซื่อๆเนาะพี่น้อง นี่น้องเฌอมารีน
ช่อง ช่องพี่เชอร์มินอาจจะบ่ได้อัปเดตนะครับ ช่วงนี้เพิ่นโทรศัพท์เพิ่นพัง
เออ โทรศัพท์เพิ่นพังแม่นบ่
เพิ่นเก็บเงินอีกก่อนเพิ่นต้องสอบมันแม่นบ่
มันได้เก็บบ่ล่ะ มันฮอดมันก็ไปทุ่มผู้นั้นทุ่มผู้นี้ย้านแต่เขาบ่ได้กิน
โอ้เว้าบาป
มันก็แม่นตั่วเนาะ
บ่ได้ทุ่มดอกแค่ซื้อรถให้เขาคันหนึ่ง
<laughs>
ขอบคุณความฮักพี่น้องเนาะพี่น้องมาเฝ้ามาแยงจ้ะวะเมื่อคืนนี่ก็มาเฝ้า
อืม
นี่แหล้วเนาะความฮักความแพง เหมือนกับเฮาฮักผู้ใดสักคนคนหนึ่งเฮาฮักเขาแฮงแบบ
เพิ่นก็เบิ่งเดะ
ฮัก
แต่ว่าก็
แม่น
อือ ก็งึดอยู่ว่า อั่น พี่ก็ เพิ่นก็บ่ได้ว่า เพิ่นก็ว่าคน คน คนก็ถ่ายน้องมานะหลายเนาะ แต่ว่าคนก็ดูเยอะทุกคนนะ แม่ ๆ เพิ่นก็เมตตาเบิดซุคนเพิ่นก็ไปเบิ่งทุกคลิปทุกหยัง
ถึงผมจะเปิดช่องแล้วพี่ๆก็
หลายมุมมองเนาะ หลายมุม หลาย หลายมุมหลายกล้องมันก็สิไปเบิ่งหลายมุมหลาย หลายมุมมองมันก็สิเห็นต่างต่างเห็นผู้นั้นผู้นี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะ ที่พี่น้องยังเบิ่ง
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่ๆด้วยที่มาถ่ายน้องมานะนะครับ
ยังเบิ่งช่อง ก็ถ่ายคือเก่าหั้นล่ะพี่น้อง แนว แนว ก็เว้า เว้าก็เว้าแต่จอนก็ จอนก็เกิดนำน้องมานะนั่นล่ะ ก็เบิ่งอั่น เราก็ถ่ายนำน้องมานะตลอดแม่นบ่ล่ะ เราก็อยู่นำกันเนาะตอนเราซ้อม
เป็นคือเก่า
แม่น ทุกอย่างคือเหมือนเดิมพี่น้องลางเที่ย
บางทีพี่น้อง FC ว่าเป็นยังทำไมแบบพี่ๆไม่ค่อยมาถ่ายน้องมานะบางทีนะ บางทีเวลาเราไม่ตรงกันนะครับ
เวลาไม่ตรงกัน แล้วทีนี้บาง บางทีเพิ่นก็ เวลาเราออกงานจั่งซี้ พ่อๆแม่ๆเลาก็มาหลาย เราก็ต้องให้
แม่น
ให้ ให้ส่วนตัวเพิ่นบ้างจั่งซี้เนาะพี่น้อง
แล้วเขามาถ่ายได้เพราะรอผมผมอันนี้
แม่น แต่ว่าก็เข้ามาอยู่บัดนี้ แต่ว่าก็โอเค พ่อแม่แม่เลาก็เข้าใจอยู่ว่าเรามาถ่ายพี่น้อง เพิ่นก็ดีเบิด บ้านรัก บ้านรักน้องมานะน่ารักทุกคน
โทรศัพท์
เอา
เพิ่นก็เอ็นดู เพิ่นเข้ามาเบิ่งเดะ
โอ้ยพี่เอ้ยจะเป็นขี่ลงขี่ลืมพากันไปเซเว่น
เออ เขาดูบัดนี้
มาแต่เซเว่นไปนั่งพากันนั่งกินข้าว
เออ ๆ
อันนี้ก็หาโทรศัพท์
เออ
โทรศัพท์อยู่อันถง อันนี้นะถือโทรศัพท์อยู่ดิป่งโทรศัพท์ลงมันนาโทรศัพท์ฉันอยู่ใส่
เออ เออ ๆ
ป่งไว้อยู่โตดิ
เออ
เออ ๆ
เออ
นางกับมาทักดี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 กับพากันบ้าคักมือเศร้าดีอีหลีพากัน
อืม
ถือ
ขี่ลงขี่ลืมแฮง
ถือโทรศัพท์แต่ว่าโทรศัพท์เสียจั่งซี้บ่
เออ
เป็นเหมือนกันหมด เป็นเหมือนกันหมด มัน อ้าว บ่เช้านี่บ่ พากันตื่นแต่เช้าติ
แม่
เออ มันก็เลยเป็นสื่อนอนเนาะ เขาเอิ้นสื่อนอน
เสียงพัดลมเพิ่นก็เปิดได้แล้ว
จากนี้ของเขาก็เปิดบ่ได้
อ้าว ก็ติดแหม ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้จอนนี่ลำเพลิน Official เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ
มานี่ก่อน
ฝาก อ่า กดติดตามช่องน้องมานะนำเด้อจ้าเด้อ ฝากพ่อๆแม่ๆทุกทุกทุกคนใน FC วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะฝากกดติดตาม
ครับ
ฝากเอ็นดู
แม่นครับฝากด้วยนะครับเด้
ทุกๆคนเด้อค่ะเด้อค่ะ
อ
เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่